คนที่ เริ่มทำคลิปแล้วมีธุรกิจด้วยเนี่ย คุณควรที่จะทำ คลิป หรือคุณควรที่จะทำสื่อเพื่อธุรกิจ แล้วมีคุณอยู่ในนั้น มีหน้าคุณอยู่ในนั้น ให้สื่อถึงธุรกิจ ให้ถึงแบรนด์คุณ ให้ถึงสินค้าคุณ แล้วคลิปพวกนี้มันเป็นคลิปต้นฉบับ พอมันเป็นคลิปต้นฉบับแบบนี้นะคะ คุณเอามาตัดต่อเนี่ยทำเป็นคลิปสร้างรายได้เนี่ย อันนี้ดีมากเลยอันนี้เชียร์เลย นะคะ เพราะหลายคนคือไม่สามารถที่จะเชื่อมโยงกัน คุณไปสร้างตัวตนมาอีกแบบหนึ่ง คลิปคุณมันก็ไปอีกเวอร์ชันหนึ่ง แต่เวลาคุณจะเข้ามาทำธุรกิจ เข้ามาขายของ นะคะในคลิป มันดูแตกแยกกันหมดเลย มันดูไม่เข้าพวก เพราะฉะนั้นวันนี้ตั้งสติแล้วก็ list ใหม่เลยว่าเวลาคุณทำคลิปสร้างสร้างรายได้เนี่ย มันจะมาจากการที่คุณ รู้ว่า คลิปนั้นมีประโยชน์ มีคุณค่ายังไง และที่สำคัญถ้าคุณจะต่อยอดไปถึงธุรกิจคุณ คุณควรที่จะทำให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน เป็นรูปแบบเดียวกันนะคะ ไม่ใช่ คือ ตอนแรกเนี่ยหลายคนให้เข้าใจไม่รู้แนวทางตัวเองแล้วมั่ว